สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะหวานๆก็จะมาแชร์สูตร และวิธีการทำเมนูกาแฟปั่นค่ะ จะเป็นกาแฟสำเร็จรูปนะคะ จะใช้เป็นเนสกาแฟค่ะ หรือใครจะใช้เป็นกาแฟยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะ ใช้สูตรและวิธีทำเหมือนกันได้เลยค่ะ วิธีทำก็ไม่ยากเลยนะคะ ปั่นยังไงให้ไม่ฟูแล้วก็ไม่เหลวจนเกินไปค่ะ วันนี้จะมาแชร์ให้ทั้งแก้ว 16 ออนซ์แล้วก็ 22 ออนซ์เลยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ จะเริ่มทำจากแก้ว 16 ออนซ์ก่อนละกันนะคะ ก็จะใช้เป็นผงกาแฟสำเร็จรูปอยู่ที่ 1.5 ช้อนโต๊ะ หรือว่า 1 ช้อนโต๊ะกับอีกครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ หรือถ้าใครชอบความเข้มมากเข้มน้อยยังไงก็ปรับลดเพิ่มในส่วนของผงกาแฟได้เลยนะ สูตรที่เราทำวันนี้นะคะ ก็จะค่อนข้างที่จะเน้นความเข้มข้นของกาแฟค่ะ ถ้าใครที่ไม่ชอบเข้มมากก็ให้ลดในส่วนของผงกาแฟได้เลยนะ จากนั้นก็จะเติมน้ำร้อน 40 ml แล้วก็คนให้ผงกาแฟละลายเลย พอผงกาแฟละลายดีแล้วนะคะ ต่อไปก็จะใส่เป็นน้ำตาลทรายแล้วก็ครีมเทียมค่ะ สูตรนี้เราจะใส่น้ำตาลทรายครีมเทียมด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาแชร์สูตรที่ไม่ใส่น้ำตาลทรายครีมเทียมให้ค่ะ ก็จะใส่เป็นน้ำตาลทราย 2 ช้อนชาค่ะ แล้วก็ตามด้วยครีมเทียม 1 ช้อนโต๊ะ หรือถ้าใครที่ชอบหวานมันมากๆก็เพิ่มน้ำตาลทรายแล้วก็ครีมเทียมได้เลยนะ จากนั้นก็คนให้น้ำตาลทรายแล้วก็ครีมเทียมละลายค่ะ พอละลายดีแล้วต่อไปก็ใส่นมข้นหวาน 45 ml แล้วก็ตามด้วยนมข้นจืด 20 ml คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันได้เลย พอเข้ากันดีแล้วก็จะได้น้ำกาแฟสำหรับปั่นแล้วค่ะ น้ำกาแฟที่เราชงส่วนผสมทั้งหมดแล้วนะคะสำหรับแก้ว 16 ออนซ์จะได้น้ำกาแฟสำหรับปั่นอยู่ที่ประมาณ 120-130 ml จะไม่เกินนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใส่เยอะเกินไป เวลาเราปั่นแล้วตัวน้ำปั่นของเราจะมีความเหลวจนเกินไปค่ะ เพราะว่าตัวกาแฟเวลาเราปั่นเขาจะมีความฟูขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าให้เกินนี้นะคะ จากนั้นก็เตรียมโถปั่นมาเลย แล้วก็ตักน้ำแข็งพูนแก้ว 16 ออนซ์แบบนี้นะคะ ใส่ลงไปในโถปั่นเพิ่มไปอีก 1 ตักประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำกาแฟที่เราชงไว้ค่ะ ใส่ลงไปได้เลย ถ้าเกิดว่าใครที่ใช้เป็นน้ำแข็งบดนะคะ ก็ให้ตักพูนแก้วก็พอนะ แล้วก็นำไปปั่นได้เลยค่ะ ไม่ต้องปั่นนานจนเกินไปนะ เพราะว่ายิ่งปั่นนานตัวกาแฟเขาก็จะยิ่งฟูขึ้นค่ะ และเนี่ยค่ะ ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนื้อที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็เทใส่แก้วได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นแก้ว 16 ออนซ์นะคะ เนี่ยค่ะพอได้แบบนี้แล้วก็ปิดฝาเสิร์ฟได้เลย ก็จะได้แล้วนะคะสำหรับเมนูกาแฟปั่นแก้ว 16 ออนซ์ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปทำแก้ว 22 ออนซ์ต่อกันเลยนะคะสำหรับแก้ว 22 ออนซ์ก็จะใช้ผงกาแฟอยู่ที่ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นเติมน้ำร้อน 50 ml แล้วก็คนให้ผงกาแฟละลาย พอละลายดีแล้วต่อไปก็ตามด้วยน้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ครีมเทียม 2 ช้อนโต๊ะ คนให้น้ำตาลทรายครีมเทียมละลายเลย พอละลายแล้วก็ใส่เป็นนมข้นหวาน 50 ml แล้วก็นมข้นจืด 30 ml คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันได้เลย พอเข้ากันดีแล้วก็จะได้น้ำกาแฟอยู่ที่ประมาณ 150-160 ml ไม่เกินนี้นะคะสำหรับแก้ว 22 ออนซ์ค่ะ จากนั้นก็นำไปปั่นได้เลย เตรียมโถปั่นมาเลยนะคะ แล้วก็ตักน้ำแข็งพูนแก้ว 22 ออนซ์ค่ะ ใส่ลงไปในโถปั่น แล้วก็เพิ่มไปอีก 1 ตักเหมือนกันนะคะ ใส่ลงไปได้เลย ตามด้วยน้ำกาแฟที่ชงไว้ แล้วก็นำไปปั่นได้เลยค่ะ ปั่นเสร็จแล้วก็เทใส่แก้ว 22 ออนซ์ได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาเสิร์ฟได้เลย ก็จะได้แล้วนะคะสำหรับเมนูกาแฟปั่นแก้ว 22 ออนซ์ค่ะ และนี่เลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยทั้งแก้ว 16 ออนซ์แล้วก็ 22 ออนซ์แล้วนะคะทำได้ง่ายๆแบบนี้เลย รสชาติจะบอกว่ามีความเข้มข้นของกาแฟมากเลยค่ะ ถ้าใครที่ชอบหวานมันก็สามารถเพิ่มในส่วนของน้ำตาลทรายครีมเทียมหรือว่านมข้นหวานได้เลยนะคะ ยังไงก็ไปปรับรสชาติตามที่ตัวเองชอบได้เลยนะ วันนี้เราก็มาแชร์สูตรและวิธีการทำให้แล้วนะคะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูได้เลย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะคะ และที่สำคัญสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปเมนูใหม่ๆของเราแบบนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ